มาครับมาครับมาครับพี่น้องอ่ะยำแท็กซี่ใส่ Bodyslam ครับผม มันคือมันยังยำแท็กซี่ใส่ Bodyslam เนาะ ก็นี่แล้วครับ นักฮ้องนำวงแท็กซี่จึงอย่างอ้อ แล้วนักร้องนำวง Bodyslam แล้วครับจึงอย่างอ้อ ก็น่ากะครับเนาะ ยำกบ ใส่ตูนครับผม บ้านผมตังลำปางนะครับส่วนใหญ่จะยำกบใส่ตูนเนาะหรือบางเตื้อก็ใส่ดอกแกครับ หวานจวกไผ่บะเกยลองไปเนี่ยเนอสูตรผมนะครับกบสองตัวซื้อมาเนอะครับนี่นะ เปิ่นย่างเปิ่นเผาเปิ่นคั่วมาให้เรียบร้อยเนาะผมก็เอามาล่างครับผมนี่ อันนี้ก็คือต้นตูนนะครับเนาะบ้านเฮาเนาะต้นตูนหรือว่าต้นทูนนั่นนะครับเนาะผมก็จะยำใส่พริกลาบเหนือบ้านเฮานะครับพริกลาบเอาอย่างมากินแรงนี่เนาะครับเนาะ นอกจากใส่ลาบใส่ซาได้แล้วนะใส่ลูได้แล้วเนาะ เนี่ยเมนูอีสานก็ได้ครับผม ลาบก้อยซอยจุนะครับพี่น้องอาร์ตอีสานครับผมเนี่ยได้หมดครับเนาะน้ำจิ้มจงน้ำจิ้มแจ่วครับวันนี้ก็จะเอามายำใส่กบครับผมเนี่ยยำกบยำไก่ได้หมดเหมือนกันนะนี่สองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทบ่ได้ครับพี่น้องอากาศจะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเนาะสนับสนุนทุนในการเนี่ยคลิปคือเพจต้องอย่างมากินแรงมีติดครัวไว้เตอร์รับรองบ่ผิดหวังนะครับพริกลาบเหนือแบบแห้งครับผมใส่ได้หลากหลายเมนูเนาะสนใจสั่งซื้อนะครับตักข้อความแชทในเพจต้องอย่างมากินแรงเข้ามาได้เลยครับรับรองคือ ก่อนอื่นจัดการกับตูนก่อนเนาะ ลอกเปลือกมันออกครับผม เสร็จแล้วเอาไปล้างทำความสะอาดครับ จากนั้นก็ กกเกิงเนาะ มาผ่าเกิงครับเนาะตัดเป็นท่อนๆก่อนนะ เรียบร้อยครับตูนที่เราจัดการไว้เนาะ ใส่น้ำมาได้ตั้งหม้อให้เดือดครับผมในนี้ก็จะมีจักไคร้ขมิ้นนะครับ ผมใส่กะปิจีไปเห็นสักน้อยเพิ่มความหนัวเนาะกบครับใส่ลงไปเลย ตูนผมก็จะใส่ลงไปตอนนี้แล้วนะครับ ต้มจนทุกอย่างสุกเนาะ มาครับสิบปลายนาทีเนาะได้แล้วครับนี่ ตักเอากับกบออกมาเด้อตูนมันต้องออกมานะครับปดหม้อละเอาไว้เลยเนาะอืมเดี๋ยวฉีกกบครับผม อ่ะขออนุญาตฉีกก่อนครับเนาะ ตับไตเข้าในครับเดี๋ยวขูดออกมาก่อนนะ ขาอุ้ยใหญ่ๆเลยครับดูขาอุ้ยครับผมขาอุ้ยเอาครับประมาณนี้เนาะได้แล้วครับนี่ใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อขางตั้งไฟให้ร้อนแหมรอบครับหอมเตียมตำเอาใส่ลงไปเจียวก่อนเนาะจากนั้นใส่พริกลาบครับผมพริกลาบเอาอย่างมากินแรงของเขานี่นะฮะผมใส่ประมาณสองจ้อนโต๊ะเกิงเนาะมันเผ็ดครับผมมันต้องใส่นักเนาะใส่ลงไปเลยครับมีกำเดียวเนอะบดนี้มีเมื่อนะครับเดี๋ยวมันจะขมเนาะอืมเป็นเอาแอะครับหอมตึงหอมเตียมหอมตึงพริกลาบแล้วครับตอนนี้นะดูอืมเอาครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาหม้อที่เขาต้มกบต้มตูนขึ้นมาตั้งไฟใหม่นะครับกบที่เขาฉีกไว้เนาะใส่ลงไปเลยครับพริกลาบที่เขามีไว้ก็ใส่ลงไปเลยครับดูก้นเหี่ยสักน้อยเนาะน้ำแดงเหมาะก็ครับ <laughs> พี่น้องอะเฮ้ยหอมขนาดก่อนจะไปปรุงก็จิ้มเหี่ยก่อนเนอะเพราะว่าในพริกลาบมันอย่างมากินแรงผมปรุงรสครบมาแล้วนะครับตึงชูรสตึงเกลือตึงกะปิเนาะอ่ะจิ้มมากันครับอืมอุ้ยเผ็ดครับผมแต่ว่าหวานครับผมน่าจะหวานมาจากใส่ตูนเนาะผมเติมชูรสเหี่ยน้อยน้ำปลานี่ใส่หลายๆเลยครับเอาเค็มๆสักหน่อยเนาะถึงจะล้ำครับผมสี่สหายผักล้วยนาเหนือนะครับต้นหอมผักชีนะครับเนาะต้นหอมหอมป้อมผักไผ่หอมดวนผักแพ้วสะระแหน่บ้านเฮานะครับซอยหยาบๆตามสไตล์ใส่ลงไปเลยครับ <laughs> หอมตลบอบอวนไปแล้วครับตอนนี้นะไปตักไปจิ้มกันเตอะครับขาอุ้ยครับดูนี่มาของมันเปิงเอาเหี่ยจักโบกเนาะเมนูนี่อ่ากมาครับมาครับมาครับพี่น้องอ่ะมาจิ้มยำกบเหนือใส่พริกลาบไม่อย่างมากินแรงกับผมครับ ม หวานครับ น่าจะหวานมาจากตูนเนาะ ว้าว เหมาะ ขาอุ้ยกบครับนี่ อืม ดู เหมาะ สุดยอดครับผม กับผักหลากหลายนะครับ อันนี้ดีก้างนะครับเนาะ บ้านผมเขาว่าดีปากก้างครับนี่ ขมครับผม ยอดคอก็มีนะฮะ อืม ต้นกัน อืม ครบรสอย่างแรงครับผม โอ้ยเผ็ดขนาด ตูนก็หวาน กบก็เหมาะนะฮะ นี่ครับ เต็มจ้อเลย สดมาเหมาะครับผม มา สุดยอด สดงามๆเลยครับ จ๋ำข้าวนึ่งไปครับนี่ ขาอุ้ย สุดยอด ยอดกอครับผม สุดยอดบะก๊วยเต้แถมแล้วครับ เมนูนี่ ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อ แล้วก็บ่ดีลืมนะครับ ติดคอยไว้เนาะครับเนาะ สนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ผมจะได้มีทุนไปเยียะคลิปต่อนะครับเนาะ ตั๊กแชทสั่งซื้อในเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับเนาะ ขอบคุณครับ